ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านตอนเช้านะครับผม ทุกคนที่ติดตามหมอเทวดาตาบอดนะครับ วันนี้นะครับผมมานะครับผมสวัสดีช่วงเช้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะได้ไปนะครับผมเปลี่ยนยางจัดฟันนะครับผมรายเดือนนะครับ กับพี่หมอแสนนะครับที่คลินิกเดนทัสนะฮะที่อุบลราชธานีนะครับ นี่เลยนะครับผมก็เป็นสีสันสดใสนะฮะสีน้ำเงินนะครับผมสีน้ำเงินสว่างนะครับ ก็นะครับผมวันนี้หน้าสดนะครับผมหน้าสดยังไม่เมคอัพเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเตรียมตัวแล้วนะครับ วันนี้จะมีการ training นะครับผมอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้เข้ามาทักทายทุกคนนะครับ ผมมาเผยผิวสวยหน้าใสนะฮะหน้าสดนะครับผมกับคุณหมอวัยอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ เดี๋ยววันหน้านะจะมาอัปเดตนะครับผมวิธีการดูแลสุขภาพยังไงให้แบบหน้าใสนะครับ สวัสดีครับ